ผมดรสุเชษฐ์เชื้อศรีประธานกรรมการบริษัทลาชูเล่คอสเมติกประเทศไทยจำกัดและบริษัทในเครืออีกหกบริษัทเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ลาชูเล่ซึ่งนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสและเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์เป็นผู้แทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในเอเชียครับ จุดเริ่มต้นของผลิตภัณฑ์ลาชูเล่ที่นำเข้ามาสู่ในประเทศไทยเนี่ยผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่ชอบตกปลาจึงนัดกับเพื่อนไปตกปลากันแถวภูเก็ตแถวเกาะสมิหลันต่างๆนี้เราก็ทาครีมปกติแหละป้องกันตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็สวมหมวกไหมพรมเพื่อกันแดดอย่างเต็มที่ตามความเข้าใจของเราเราก็จะมีแว่นเลแบนอย่างเงี้ยใส่ก็เลยปรากฏว่าหลังจากนั้นเราก็ตกปลาเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งเราถึงกลับเข้าฝั่งแต่พออยู่ได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์มันเนี่ยหน้าก็เริ่มเริ่มเปลี่ยนไปขึ้นจากดำคล้ำฝ้ามันเริ่มเกิดขึ้นที่มันขาวอยู่ที่เดียวก็คือรอบดวงตาเราอะมันหมีแพนด้าเลยก็เริ่มหาเครื่องสำอางที่ลดฝ้าเรื่องหน้าดำหน้าหมองคล้ำต่างๆเนี่ยจากเคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆก็มาซื้อมาใช้มันก็ไม่ได้ผลเราก็มีความกังวลคนโน้นก็ถามคนนี้ก็ถามนะเพื่อนฝูงหรือเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้าเนี่ยเขาก็ถามกันว่าเอ๊ะทำไมหน้าเป็นเป็นแบบนี้เราก็มีความวิตกกังวลมากๆเลยเรารู้ว่าเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าเนี่ยหน้าดำหน้าหมองคล้ำเนี่ยเฮ้ยมันมีความสำคัญมากๆเลยมันเป็นเรื่องที่บังเอิญหรือจะเป็นสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าเขาให้เรามาเพราะว่าเราเองเนี่ยได้พบกับท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์นะนายแพทย์ท่านหนึ่งซึ่งเป็นนักค้นคว้าเป็นนักวิจัยท่านก็คิดค้นงานวิจัยมาชิ้นหนึ่งก็คือเรื่องของครีมผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับผิวคนเอเชียในเขตอากาศร้อนโดยเฉพาะเนี่ยเป็นครั้งแรกซึ่งจะมาทำการตลาดในเมืองไทยเขาก็ให้เอาสินค้าในกลุ่มนี้เป็นสินค้าตัวอย่างได้มีความรู้จักกันเห็นหน้าเรามีปัญหาเลยเอาทดลองเอาครีมตรงนี้ไม่ใช้หลังจากนั้นเริ่มปีสี่หนึ่งเนี่ยครับผมจดทะเบียนบริษัทอย่างเป็นทางการ จุดแข็งของลาชูเล่ซึ่งแตกต่างกับนะฮะเครื่องสำอางทั่วๆไปก็คือว่ามันใช้แล้วเห็นผลเร็วเห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจนถ้าเราใช้ต่อเนื่องนะครับถ้าเป็นฝ้าเนี่ยหน้าจางลงอย่างชัดเจนหลุมสิวแผลเป็นมันตื้นขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์มากๆไม่มีผลข้างเคียงไม่มี side effect ใดๆเลยที่ชอบก็คือมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมันไม่ใช่เป็นครีมที่มียาเป็นส่วนประกอบมันเป็นเครื่องสำอางทั่วไปซึ่งใช้ได้เป็นปกติและที่สำคัญคือมันไม่มีสารไฮโดรควิโนนสารประหลอดสารสเตียรอยด์สารขัดขาวไม่มีแม้กระทั่งสารกันบูดคือพาราเบนรวมทั้งแอลกอฮอล์ด้วยมันไม่มีในสารสกัดต่างๆเหล่านี้ใช้เห็นผลอย่างชัดเจนมากๆและที่มันโดดเด่นมากๆก็คือว่าผิวของผู้ชายเนี่ยซึ่งผิวที่มันหยาบกร้านมันกลับกลาย ผู้ชายเห็นผลเร็วกว่าผู้หญิงนี่คือเกิดจากตัวผมเองและก็คนใกล้ตัวเนี่ยเราจึงมีความมั่นใจมากๆและที่สำคัญอีกอันหนึ่งหัวใจของมันเลยคนที่หน้าดีอยู่แล้วไม่มีฝ้าไม่มีริ้วรอยต่างๆเนี่ยกลับกลายสวยใสอย่างชัดเจนมากๆนี่คือผมกล้าการันตีเลยนะและกล้าการันตีผลลัพธ์นะทุกกรณีถ้าเกิดว่ามีปัญหานี่คือจุดแข็งจุดขายของมันเลย หลังจากที่เราทำการตลาดมาเนี่ยนะฮะประมาณ สามถึงห้า ปีลาชูเล่มียอดการขายเยอะมากๆนะเราขายเยอะมากเลยกลุ่มลูกค้าเนี่ยเริ่มมาเป็นตัวแทนจำหน่ายและระบบของการขายเราเนี่ยแผนธุรกิจเราทำแบบง่ายๆใช้ดีแล้วบอกต่อและที่สำคัญหลังจากที่ ห้า ปีเราเก็บข้อมูลต่างๆกับลูกค้าของคนไทยที่มีปัญหาเกิดจากอะไรยกตัวอย่างเช่นเกิดจากการแพ้น้ำเกิดจากการแพ้สารจากเครื่องสำอางจากสารไฮโดรควิโนนสารปรอทสเตียรอยด์ต่างๆกลุ่มพวกนี้เราก็เก็บข้อมูลต่างๆพวกนี้ให้กับบริษัทแม่เราจึงมีประสบการณ์มากขึ้นเราจึงได้พบว่านวัตกรรมต่างๆเนี่ยมันมีความสำคัญสารสกัดเหมือนกันสารสกัดคล้ายกันแต่มันจะต้องโดดเด่นที่นวัตกรรมแห่งการผลิตมันจึงเป็นที่มาของนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่แบรนด์ลาชูเล่เป็นแบรนด์แรกที่ใช้คำว่านาโน สินค้าตัวแรกถือว่าเป็นสินค้าที่เราภาคภูมิใจมากๆเป็นมียอดการขายนับพันล้านซึ่งเรายังไม่เคยโฆษณาใดๆเลยมีแต่ใช้แบบขายเป็นแบบออฟไลน์ใช้แบบปากต่อปากและบอกต่อกันนั่นก็คือตัวนี้ครับเป็นตัวที่นำเข้ามาแต่ครั้งแรกเลย Nano Moisturizer Cream ครีมลดเลือนริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำจากสิวครับเนี่ยกล่องสีเขียวนี่ครับหลายท่านหลายคนใช้จนยังพูดติดปากว่าเป็นนะฝ้าฝาเขียวขวดเดียวอยู่ถ้าอยากหน้าใสคือตัวนี้เลยครับสิ่งหนึ่งที่เราได้มีการพัฒนาต่อยอดมาก็คือนี่ครับสบู่ Nano Whitening Soap แก้ปัญหาจากต้นตอคือการล้างหน้าหลายคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องสิวเนี่ยหรือผิวแพ้ง่ายเนี่ยมันก็เกิดจากสารตกค้างที่อยู่บนผิวหน้าเราทีมงานค้นคว้าวิจัยเนี่ยได้คิดค้นตัวนี้ออกมาให้มันจึงเป็นตัวตอบโจทย์ในเรื่องของการนะผิวแพ้ง่ายได้อย่างยอดเยี่ยมมากมันคือเป็นที่มาของสบู่ฟองโฟมล้างฝ้าหรือสบู่หน้าเด็กนั่นเองนี่ครับก้อนสีเขียวนี่